เช้านี้ก็เหมือนทุกเช้าที่ผ่านมา แตกต่างกันหน่อยก็คือ อ่า สายไปหน่อย ปกติต้องออกตอน อ่า ไม่เกินเจ็ดโมง แต่วันนี้แปดโมง พอตอนเช้า มัวแต่เอา อ่า กล้วยไม้ขึ้นคอน สองตัวนี้เขา ค่อนข้างจะ คุ้นแล้ว ชินแล้ว กับ อ่า การต้องรอ รอเพื่อจะได้ออกมาเดินเล่นทุกเช้า ไม่ปล่อย เราก็ยังรักษามันไว้อยู่ เมื่อคืนก็คิดว่า ตอนเย็นเนี่ยกลางคืนว่าจะปล่อย ให้เขาออกไป เป็นอิสระในตอนกลางคืน แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้ว สองจิตสองใจอยู่ นะครับ ว่ากลัวเขาเข้าไปเหยียบไอ้ตัว แปลงเพาะกาแฟ ซึ่งต้นกำลัง อ่าขึ้นแล้วก็ออกเป็นปีกเสื้อ แต่ยังไม่ได้จับใส่ถุง วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พรุ่งนี้จะมีงาน บุญสัญจร ในหมู่บ้านข้างล่าง ใกล้ๆเรา นะครับ ก็ว่าจะ ตอนแรกก็ว่าจะทำ แกงเผ็ดสักหม้อหนึ่งแกงเผ็ดมะเขือใส่ไก่ หรือไม่ก็แกงเผ็ด ซูกินี่ใส่ไก่ ลงไปช่วยงานบุญสักหม้อหนึ่ง หรือไม่ก็ อีกอย่างหนึ่งที่คิดไว้ก็คือทำห่อนึ่งไก่ หรือห่อหมกไก่ ห่อหมกปลา ลงไปช่วย ตอนนี้ติดปัญหาคือหาตะไคร้ไม่เจอ ไม่มี มีแต่ข่า ข่าแถวนี้ในป่าเนี่ยพอขุดได้อยู่ มันเป็นพืชหัวที่ขึ้นได้ง่ายอยู่ แต่ตะไคร้แถวนี้ไม่มีเลย ชาวบ้านเขา เขาไม่กินเครื่องเทศกัน หมายถึงว่าไม่กินเครื่องเทศเหมือนที่เรากิน พวกข่าตะไคร้ ใบมะกรูดพวกนี้เขาไม่กิน เขาไม่ได้ มีวัฒนธรรมเรื่องอาหารที่ใช้พวกนี้ปรุง เพราะฉะนั้นการหานี่จะยากมาก มีตะไคร้เม็ด ที่นี่จะเป็นตะไคร้ที่เป็นต้นไม้ แล้วก็ออกลูกเล็กๆเป็นพวงคล้ายๆไอ้ตัว เม็ดพริกไทยแต่ว่า ก็จะเป็นพวงใหญ่ เม็ดเล็กพวงใหญ่ กลิ่นเหมือนตะไคร้เลย เขาก็เรียกว่าตะไคร้เม็ด แต่ว่าแถวนี้ก็หายากเลยเกินเหมือนกัน มันจะมีเฉพาะที่ แล้วก็ คิดว่าตอนนี้ยังลูกยังเล็กๆอยู่ ยังไม่โตเต็มที่ ก็จะลำบากอยู่ นี่จะเป็น ลูกผลของปาล์มนะครับ อร่อยดีเหมือนกัน ผลสุกๆ เอ่อหมาสองตัวผมเนี่ยชอบชอบกินลูกปาล์ม กินตามนะครับ เพราะว่าเวลาเดินเล่นผมไม่มีอะไรทำก็ หาลูกอ่อนๆมัน แกะเปลือกก็เคี้ยวข้างในก็ ก็เพลินดีเหมือนกัน อันนี้ลูกสุกแล้ว หวานคล้ายๆอินทผลัมแต่ว่า เขาเม็ดเขาใหญ่ ไม่ใช่เป็นอินทผลัม ที่สุกนะ เราจะเก็บ ให้เด็กๆนะครับ เชอรี่มา จอจี้ไม่ใช่เชอรี่ เดี๋ยวให้จอเชอรี่ด้วย คนละสองลูกนะอ่ะต้นนี้มันสุกแล้วโอเค อะไรนะมันไม่มีแล้วน่ะ มันยังไม่สุกเลยจอจี้ จอจี้เอ้ยมันยังไม่สุกเลย <laughs> มันยังไม่สุกเลยน่ะเออเชอรี่นี่ เชอรี่จะกินต่อไม่เอาเลยนะ ตรงนี้ลูกเยอะนะครับ แต่ว่ายังไม่สุก ถ้ากินก็ เคี้ยวเล่นๆก็จะลูกประมาณนี้ ถ้าเอาเปลือกออกเปลือกเขาก็จะฝาดนะครับ อันนี้ก็หัวเนี่ยเขาขุดเอาไป ทำข้าวเบิร์หรือแกง ตัวนี้เรียกว่าส้มปิ้นนะครับ ถ้าสุกแล้วเนี่ยออกจะสีดำๆ หน้าตาเขาคล้ายบลูเบอรี่นะครับ ถ้าสุกแล้วเขาหวาน แต่ว่าถ้าเป็นลูก นี่อยู่เนี่ยจะเปรี้ยว กล้วยไม้ นี้นะครับ เพราะว่าจะเอาไป รดน้ำไว้ที่บ้านสงสารเขาเดี๋ยวเขาจะตาย ตกมาจากกิ่ง ข้างบนกิ่งนี้หัก ก็จะเกิดแบบนี้ประจำนะครับ กิ่งตัว เวลาเขาเกาะกิ่ง ต้นก่อหรือต้นโอ๊กเยอะๆเนี่ย มันก็จะชื้น แล้วก็ทำให้เนื้อไม้เขาอะ ผุนะครับ รอด แล้วก็หักลงมา จริงๆแล้วไอ้ตัวกล้วยไม้บางทีเขาก็ทำตัวเหมือนกาฝากนะครับ เขา เหมือนจะดูดความชื้นแล้วก็ให้ความชื้นกับไม้มากเกินไปบางทีทำให้ไม้มันผุ ก็มันก็จะหล่นลงมา เราลืมเอา ก๋วยเป๊ะมานะเขาเรียกก๋วยเป๊ะนะตะกร้าสารไม้ไผ่ เพราะว่ามันผุ ลืมเอามาถ้าไม่งั้นก็จะจับใส่ แล้วก็เอาไปรดน้ำ เอาไปรักษาไว้ที่บ้านดีกว่าถ้าปล่อยไว้นี้เดี๋ยวถ้าฝนไม่มาคงตาย อยู่บนดินก็คงตายเพราะว่า น่าจะเป็น แบบกึ่งอากาศหรือไม่ก็อากาศเต็มๆเลยรากระบบรากเขา เขาไม่ได้แบบกึ่งดินกึ่งไอ้นี่ ไม้สน ต้นนี้ได้ล้มไปเมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมา น่าจะช่วงที่ลมแรงๆจะเจอ กรณีแบบนี้เยอะมากสำหรับไม้สน คือมีคนมา เผา เอา ยางสน หรือว่าไพโรซินไพเรซิน หรือว่าไพแซป แล้วก็ ไม้เกี้ยด้วย เขาก็ตัดเอา มาเจาะมาฟันเอาทำให้ต้นเขา จะเหลือแค่นี้นะครับเขาก็พยายามยืนต้นได้อยู่ แต่เมื่อผ่านเวลาไป นานๆแล้วเนี่ย เขาก็จะล้มลง มันก็เป็นความเสียหายต่อ โครงสร้างของไม้แกนกลางเขาจะไม่เหลือเขาจะ อยู่ได้ไม่นาน บางทีเอ่อที่อยู่ใกล้ๆบ้านชาวบ้านบางหมู่บ้านใกล้ๆทาง เขาก็กลัวกันนะครับเวลาลมแรงๆเนี่ยเวลาไปอยู่ในป่า จะมีต้นสนแบบนี้เยอะมากที่เขาเจาะ แล้วก็เผาเอาตัว ทั้งไม้เกี้ยแล้วก็ยางนั้นยางสนเนี่ยนะครับ อันนี้มันรอวันที่ล้มเหมือนเป็นระเบิดเวลา เส้นทางนี้ก็จะเป็นหลู่เส้นทางซึ่ง เราทำไว้สำหรับ การเดินเล่นภาคเช้านะครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่ ลงมาทางทิศใต้นะครับไต่ลอดภูเขาแล้ว ก็จะลงลำธารข้ามไปตรงโน้นนะครับ อ้อมก็เดินเป็นรูปวงรีตรงลำธารข้างล่างนั้นก็จะมีป่า ซึ่งเป็นคล้ายๆป่าดิบชื้นนะครับ ที่อยู่ในในแนวของ ลำธารเล็กๆนะครับที่ไหลรวบรวมตัวกันมาจากข้างของเขานั้น จะไหลลงไปข้างล่าง ป่าก็ค่อนข้างจะแตก แล้วก็ เราก็พยายามไล่เก็บดอกกระเจียวนะครับ ก็ออกมาบ้างแล้ว เช้านี้ว่าจะ เก็บดอกกระเจียวที่รวบรวมไว้สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ผัดพริกกับหมูนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่าง เดินข้างล่างแล้วก็ ขึ้นเขาตรงนู้นอ้อมเป็นรูปวงรี แล้วก็เป็นเส้นทางขากลับ ตรงนี้เป็นทางขามา อันนี้ตัว น้องหมาเราเนี่ยลงไปข้างหน้าล่วงหน้าไปแล้ว หน่วยแรงเจอร์หน่วยลาดตระเวนสเกล ตอนนี้น่าจะลงไปเล่นน้ำกันแล้วเพราะเขาชอบเล่นน้ำตอนนี้เขา ลงไปเล่นลำธารกันทุกเช้านะครับ ไม่ว่าจะฝั่งโน้นฝั่งนี้เขาลงไป เขาจะลงไปเล่นน้ำเขาชอบเล่นน้ำตัวก็มาล็อกมาแล้ว ไปเล่นน้ำมาแล้วเหรอ เชอรี่อยู่ไหน เชอรี่อยู่ไหน ลงไปข้างล่างกัน ลำธารเล็กๆที่ยังเหลืออยู่นะครับ น้ำก็จะไหลมาจาก ซอกหินซอกดอยตรงนู้นข้างบน ถ้ามองจากด้านบนก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีน้ำไหลออกมา จากดิน ลักษณะของน้ำแถวนี้น้ำใต้ดินเนี่ยก็จะผุดมา ก็จะผุดมา น่าจะมีแอ่ง ที่เขากักเก็บไว้อยู่ใต้ดินแล้วก็ ค่อยๆผุดมานะครับ นี่ก็จะไหล เล็กๆมานะครับ แล้วก็มารวม นะครับส่วนตรงนู้นนะครับเป็น ลำธารที่ใหญ่ขึ้นหน่อยต้นมะไฟ นี่ต้นมะไฟป่า เราต้องจำตรงนี้ไว้ ต้นใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวนะครับ ที่ เขาพบอยู่ ในบริเวณนี้ ซึ่งเขากำลัง ออกมานะครับ ก็เช้านี้ก็ได้เพิ่มอีก ห้าหกดอก ห้าหกดอก รวมกับ วันสองวันที่เก็บมาเนี่ย ก็จะ น่าจะพอ ผัด พริกแกงใส่หมูได้นะครับ อันนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ มันจะแยกออกมานะครับ เดินทางกลับ หลังจากเดินเส้นทางนี้ไปอ้อมนู่นแล้วก็ขึ้น มาตรงนี้ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆก็กว่าจะถึงบ้าน เราก็ได้ดอกกระเจียวมาค่อนข้างเยอะนะครับเก็บไว้สะสมไว้ในถุงกระเป๋าเสื้อนี้นะครับ ดอกกระเจียวที่เราเก็บมา รวมกับของเก่าเนี่ย
เบ้าเค้กหนึ่งออน